รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ผมลงใหม่นะครับขอบพระคุณมากๆครับ
ครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทเดี๋ยวนี้ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับอันนี้เขาเรียกว่าดวงพิชัยสงครามนะครับ นะก็จะเป็นการเสริมเคล็ดต่างๆนะฮะที่เกี่ยวกับเรื่องของ สิ่งมงคลก็คือ หลักๆก็คือการบูชาดวงเรานั่นแหละฮะเราก็จะใช้วันเดือนปีเวลาเกิดจังหวัดเกิดของเรานะแล้วก็ผูกดวงขึ้นมานะแล้วก็เขียนตาม ตำรานะครับก็จะได้มาเป็นดวงพิชัยสงครามแบบนี้นะครับก็สำหรับผู้ที่สนใจเนี่ยก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะระยะเวลาในการทำก็อยู่ประมาณ30วันที่ดวงดีอยู่แล้วเนี่ยก็เสริมให้ดียิ่งขึ้นไปนะครับส่วนคนที่ดวงตกก็เป็นการแก้เคล็ด นะทำให้หนักและกลายเป็นเบา
มีลูกค้าหลายๆท่านนะครับที่เข้ามาถามผมว่าอาจารย์ดวงพิชัยสงครามเนี่ย ดียังไงนะครับก็เอาอย่างนี้นะฮะเดี๋ยวผมอธิบายสั้นๆนะครับดวงพิชัยสงครามให้เรานึกถึงนะครับพ่อแม่พี่น้องกัลยาณมิตรที่ดีคือคนที่รักเรามากๆแล้วกันเนาะคอยประคับประคองตอนช่วงที่ดวงเราดีท่านก็คอยเสริมให้ดีขึ้นตอนช่วงที่เราดวงตกก็คอยประคับประคองทำให้ตัวเราเองเนี่ยผ่านพ้นอุปสรรคไปได้โดยปริหารอยู่เนืองๆแต่เราก็ต้องบูชาท่านด้วยนะครับท่านจะอยู่กับเราตอนที่เราไม่ว่าจะสุขหรือไม่ว่าตอนที่เราจะทุกข์ท่านก็จะอยู่กับเราตลอดให้นึกถึงสภาพอย่างนี้นะฮะแล้วทำครั้งเดียวเนี่ยก็อยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะครับก็ถือว่าให้คุณกับดวงชะตาเนี่ย มากเลยนะฮะบางคนมีกำลังทรัพย์นะครับแต่ขาดศรัทธาก็ไม่ได้ทำบางคนเนี่ยมีศรัทธามากแต่ก็ขาดกำลังทรัพย์ก็ไม่ได้ทำนะฮะก็มีแต่คนที่มีทั้งกำลังทรัพย์และก็มีศรัทธาถึงจะมีโอกาสได้ทำนะและยิ่งถ้าเป็นสมัยก่อนยิ่งหนักเลยมีทั้งศรัทธามีทั้งกำลังทรัพย์แต่หาคนทำให้ไม่ได้นะครับผมนะ แล้วสำหรับผู้ที่สนใจนะครับก็ผมมีข้อมูลนะครับอยู่ในช่องของผมใน playlist นะฮะก็เข้าไปดูข้อมูลก่อนนะครับนะก่อนที่จะติดต่อเข้ามานะครับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับผมอาจารย์เกตุ9ฮินดูทารอทนะครับก็กราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับในวันมหาสงกรานต์ขอทุกท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละเดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะครับเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาอุปสรรคสิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับมีอะไรกันบ้างนะเอาละนะก็สิ่งที่เราต้องระมัดระวังนะครับก็คือ นะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นเจ้าเรือนอรินะครับก็คือดาวพฤหัสบดีอริเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของ นะปุตตะนะ คำว่าปุตตะเนี่ยก็แปลว่าสิ่งใหม่ๆสิ่งริเริ่มนะครับอลิไปปุตตะถ้าเรามองในเชิงดีนะครับหมายถึงว่าตัวเราเองเนี่ยมีการต่อสู้แข่งขันมีการทะเยออยากนะทำสิ่งใหม่ๆนะเขาเรียกว่าบุกป่าฝ่าดงนะครับเพื่อให้ตัวเองเนี่ยนะครับประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับแล้ว ดาวพฤหัสเองเนี่ยยังเชื่อมโยงกับดาวเจ้าเรือนนะครับการงานนั่นหมายถึงว่าชาวราศีตุลเนี่ยคุณมีเกณฑ์นะที่จะ มีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวเรื่องของการงานนะครับหรือวิถีชีวิตนะครับหรือ ความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆนะครับเพื่อไปเป็น อะไรอะทำให้ตัวเองประสบผลสำเร็จที่ต้องบอกว่าตัวเองประสบผลสำเร็จก็เพราะว่า ดาวอังคารตอนนี้ย้ายไปแล้วอยู่ในเรือนความสำเร็จ นะตัวคุณเองเนี่ยไปต่อสู้แข่งขันนะครับทำสิ่งใหม่ๆนะครับเพื่อให้ตัวเองประสบผลสำเร็จในชีวิตและลักษณะการตีโกนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเรียนรู้ full option เลยนะครับดาวพฤหัสกับดาวอังคารเนี่ยเขาเรียกเป็นคู่เรียนรู้คู่วิชาการคู่ขันอาสานะตีโกนถึงดาวพระเกตเนี่ยนะครับนั่นหมายถึงว่าการเรียนรู้สิ่งต่างๆรู้ลึกรู้จริง นะครับแล้วก็ไปเจอครูบาอาจารย์ที่ดีเจอตำราที่ดีนะครับแล้วเราเองมีความขันแข็งอันนี้ถือว่าดีนะในลักษณะการตีโกนธาตุลักษณะประมาณนี้นะครับและให้ผลรวดเร็วนะเพราะไปเกิดผลในธาตุลมนะครับทีนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตัวเราเองเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปุตตะ นะส่วนดีเรามีอยู่แต่ส่วนเสียสิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเวลาดาวเจ้าเรือนนะครับอลิไปอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยเขาให้ระวังในเรื่องของมุมมองความคิดเวลาทำอะไรนะครับอย่าหุนหันพลันแล่นนะครับให้ตัวเราเองเนี่ยคิดไตร่ตรองพิจารณาเหตุและผลเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆที่เราจะต้องเผชิญนะเกี่ยวกับเรื่องราวที่จะต้องดำเนินต่อไป นะครับก็จะทำให้เราประสบผลสำเร็จนะครับในชีวิตได้เพราะว่าผมบอกได้เลยนะว่าชาวราศีตุลตอนนี้เป็นนิมิตหมายที่ดีนะฮะในการเริ่มต้นทำอะไรต่างๆเพราะดาวพฤหัสอีกส่วนหนึ่งมาจากเจ้าเรือนสหชะไปอยู่ในปุตตะเนี่ยเขาเรียกว่าสังคมใหม่นะครับการเปิดโลกนะการเข้าสู่ในเรื่องของสื่อโซเชียลนะการประชาสัมพันธ์การเดินทางการเข้าหาผู้คนนะครับนะดาวอริที่เข้ามาเนี่ยเป็นการทำให้ตัวเราเองเนี่ยบ่งบอกว่าเราอาจจะเหน็ดเหนื่อยในเรื่องของทำนู่นทำนี่นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วผมมองว่าความสำเร็จมันเกิดขึ้นนะครับแต่อย่างที่ผมบอกนะสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือ1ระวังในเรื่องของมุมมองความคิดนะอย่าท้ออย่าถอยนะทำอะไรก็ขอให้มีสติในการดำเนินชีวิตและก็ให้ระวังเรื่องของบุตรหลานหรือบริวารเราอาจจะมีเกณฑ์ที่จะอึดอัดหรือลำบากใจกับ การสั่งการนะให้ลูกน้องทำนู่นทำนี่แล้วเขาทำไม่ได้นะพอเขาทำไม่ได้ปุ๊บก็อาจจะมีเรื่องมีราวนะถึงขั้นไล่ออกอะไรกันเนี่ยแต่จริงๆผมอยากจะให้เรา สอนองค์ความรู้มากกว่านะบางทีเนี่ยโอเคถ้าเกิดลูกค้าคนไหนเนี่ยลูกน้องเราคนไหนเนี่ยทำไม่ได้อย่างเป้าที่เราต้องการเราต้องมาดูแล้วนะว่าที่เขาทำไม่ได้อย่างเงี้ยเป็นเพราะอะไรเพราะเขาไม่มีความรู้หรือว่าเขาขี้เกียจโอเคถ้าเกิดเขาขี้เกียจนี่อันนี้ก็ไม่มีอะไรพูดนะเขาเรียกว่าหมดคำซีว่าวนะแต่ถ้าเกิดว่าเขาเองไม่รู้จริงๆนะเราก็มีหน้าที่เป็นการสอนองค์ความรู้ให้เขาเพื่อธุรกิจของเรามันจะได้ไปได้นะก็มีทั้งดีและเสียนะครับนะเสียก็คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังแต่ผมดูแล้วมุมดีมีมากกว่านะครับเอาละอีกส่วนหนึ่งในเรื่องของ ดาวเจ้าเรือนมรณะ นะครับก็คือดาวพระศุกร์มรณะเนี่ยวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของ เขาเรียกอยู่ในราศีมีนช่วงหนึ่งนะครับนะในราศีมีนเนี่ยอยู่ถึงวันที่11นะเขาเรียกว่ามรณะไปอยู่ในเรือนของอริเนี่ยมันก็จะเครียดนะหรือมีความกังวลเกี่ยวเรื่องของหนี้สินนะครับมีความกังวลเกี่ยวเรื่องของศัตรูนะบางคนมีศัตรูมีอะไรประมาณนี้แล้วไม่ยอมกันนะมันก็เลยเกิดเรื่องกังวลนู่นนี่นั่นอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอดาวเข้ามาอยู่ในเรือนของนะปัตตนิและได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์เนี่ยนะอะไรต่างๆมันก็เริ่มจะทิศทางขึ้นและดาวอังคารก็เดินค่อนข้างจะดีแล้วเพราะดาวเจ้าเรือนเดินดีนะทำให้ดาวพระศุกร์เองเนี่ยค่อนข้างจะเข้มแข็ง นะครับ ทีนี้เนี่ย เวลาดาวเจ้าเรือนมรณะวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของปัตตานีเขาให้เราระมัดระวังเกี่ยวเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะครับให้มีความเกรงอกเกรงใจกันบ้างนะแล้วมันจะเกิดผลดีกับเรานะครับเพราะคำว่ามรณะปัตตานีเนี่ยนะมันแปลว่าความเศร้าโศกเสียใจที่เกิดจากศัตรูที่เกิดจากคู่สัญญาที่เกิดจากเพศตรงข้ามนะที่เกิดจากผู้มีปฏิสัมพันธ์นะครับพอเรารู้แล้วเนี่ยมันเป็นลักษณะประมาณนี้แล้วทีนี้มันทิ้งไม่ได้เพราะว่าชาวราศีตุลเนี่ยนะเป็นเจ้าเรือนสองเรือนเป็นทั้งตนุและเป็นทั้งมรณะเนี่ยไม่ว่าตัวเราเองจะเดินไปไหนเนี่ยภพไหนเรือนไหนมันจะต้องมีดาวมรณะเข้าไปเกี่ยวข้องนั่นหมายถึงว่าชาวราศีตุลจะต้องเป็นคนมีสติทุกย่างก้าวนะบางทีถ้าเกิดขาดสติปุ๊บเนี่ยมันพลิกได้จากดีกลายเป็นร้ายนะหรือจากร้ายกลายเป็นดีมันออกได้หลายๆอย่างเพราะคำว่ามรณะเนี่ยมันแปลว่าการเปลี่ยนแปลงนะครับมีการสูญเสียก็ได้นะนั่นหมายถึงว่าจะต้องเป็นหนึ่งในคนที่จะต้องมีสติอยู่เนืองๆเลยนะครับสำหรับชาวราศีตุลนะและสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกอย่างนึงเนี่ยสำหรับบางคนเป็นคนใจอ่อนเนาะเป็นคนใจอ่อนเป็นคนใจดีนะครับหรือเป็นคนซื่อบางคนนะ เวลามรณะปัตตานีเนี่ยจะถูก แฟนหรือถูกคู่ค้าคู่สัญญาเอาเปรียบทุกรูปทั้งที่ตัวเราเองรู้ทั้งรู้นะว่าเขาเอาเปรียบเราหรืออย่างงู้นอย่างนี้นะแต่เราก็ไม่ขัดขืนตัวเราก็ยอมนะมันก็มีเหมือนกันทำให้เรารู้สึกอึดอัดแล้วเราค่อยเก็บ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 พอท้ายที่สุดแล้วมันระเบิดนะวิธีแก้ไขก็มีอะไรก็รับได้เท่าที่เรารับนะครับอะไรที่เรา รู้สึกว่าไม่ค่อยโอเคเราก็ต้องมีการบอกมีการเตือนเพราะว่าคนเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยนะเขาจะมีเขาเรียกว่าเขาจะรู้วิธีการเอาตัวรอดนะถ้ากับการที่คนนึงมีปฏิสัมพันธ์กับคนหนึ่งแล้วคนหนึ่งรับแล้วเขาก็นึกว่าเฮ้ยรับได้นะทั้งที่ตัวเราเองบางทีอาจจะไม่ชอบนะแต่ถ้าเกิดเรามีการบอกเฮ้ยเราไม่ชอบอย่างนี้นะอย่างน้อยคนเรามนุษย์เราเนี่ยมันจะต้องมีในเรื่องของการเกรงใจกันนะมันจะต้องมีบ้างนะครับมันคงจะแบบไม่แจ็คพอตที่จะไปเจอคนที่แบบโอ้โหไม่เอาเลยแบบใจร้ายแบบอะไรเงี้ยน้อยนะน้อยผมว่าค่อนข้างจะน้อยแต่ถ้าเกิดเรามีอะไรเราบอกเรากล่าวอะไรเงี้ยแสดงความรู้สึกเนี่ยถึงแม้อาจจะไม่แสดงผลวันนี้นะแต่ผมเชื่อว่าสะสมไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเดี๋ยวเขาจะมีการปรับปรุงตัวเองนะเพื่อคือมนุษย์เราเป็นเขาเรียกว่าสัตว์สังคมอะนะมันจะมีการเรียนรู้เกี่ยวเรื่องพวกนี้อยู่เนืองๆอยู่แล้วเราจะรู้ว่าคนไหนได้คนไหนไม่ได้นะอะไรประมาณนี้นะครับก็เราก็ลองพิจารณาดูนะครับ เอาละอีกเรื่องนึงที่ต้องระมัดระวังนะครับก็คือดาวเจ้าเรือนวินาศนะวินาศไปอยู่ในเรือนปัตตานีเห็นไหมมันจะคู่กันเลยนะครับมันจะคู่กันเลยนะครับมันจะเป็นในเรื่องของเนี่ยคู่หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญานะอันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องของเอกสารสัญญาอะไรต่างๆเราต้องเป๊ะนะเราต้องเขาเรียกว่าต้องเอาตรงมาตรงไปแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวเรื่องของคำพูดคำจากันนิดนึงนะบางครั้งอาจจะพูดแล้วทำให้เสียลาภนะครับเพราะว่าคู่นี้นะ นี่เลขพระพุธนะครับเลขมฤตยูเนี่ยเขาเรียกว่า นะเจรจาอ่อนหลานให้ทายพุทธภัยอาเพศให้ดูมฤตยูนะนั่นหมายถึงว่าถ้าเกิดคุณพูดผิดลาภผลคุณกระจุยเพราะมานี่อาทิตย์มาจากเจ้าเรือนลาภผลนะครับถ้าคุณพูดผิดนะครับทำให้ตัวเองเสียหายเพราะมาจากตนุมาจากภพมรณะนะอันนี้ต้องระมัดระวังนะเอกสารสัญญาอะไรต่างๆนะแต่ถ้าเกิดคิดดี นี่เอกสารสัญญาทำให้ตัวเองสำเร็จได้นะเพราะสุภะวินาศแล้วก็ลาภะกลุ่มกันเนี่ยเรื่องของเอกสารสัญญาทำอะไรให้มันตรงมาตรงไปนะดีลงานอะไรเงี้ยสามารถเกิดโชคเกิดลาภเกิดฟาร์มนะครับสำเร็จได้เช่นกันเนาะประมาณนี้นะครับก็ถือว่าโอเคนะครับหลังจากนั้นนะครับไปปลายละไปปลายเลยต้องบอกว่าปลายปลายเลยนะครับเพราะว่าพระพุธเนี่ยเดือนนี้3ราศีนะครับไปอยู่ในราศีมีนเนี่ย1 ถึง 10ใช่ไหมเนี่ยตอนที่เนี้ยอย่างเงี้ยวินาศวิ่งเข้าไปอยู่ในเรือนของอริก็เป็นในเรื่องของ สตูอะไรต่างๆนะก็มีเกณฑ์ที่เคลียร์กัน นะหรือเขาเรียกว่ามีเกณฑ์ที่จะเขาเรียกว่าอะไรนะ คนที่เป็นศัตรูเราอะแพ้ภัยตัวเองไปนะครับก็มีเกณฑ์เหมือนกันนะพอวินาศเข้ามาอยู่ในเรือนปัตตนิเนี่ยก็แปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ครองทำให้ตัวเราเองเสียหาย นะครับพอหลังจากวินาศนะวิ่งเข้ามาอยู่ในเรือนของมรณะนะครับมันก็จะเป็นในเรื่องของ
โอเควินาศมรณะก็คือความเศร้าโศกเสียใจหายไปส่วนหนึ่ง นะครับแต่ว่าคำว่าวินาศมรณะนะครับเขาเรียกว่าให้ระวังนะครับความเสียหายนะที่มันเกิดจากของผู้ที่ล่วงลับไปแล้วก็อย่างเช่นพวกมรดกมีการเปลี่ยนผ่านกันในเรื่องของกรรมการผู้จัดการบริษัทอะไรต่างๆเนี่ยนะเพราะคนเดิมเนี่ยได้ปลดเกษียณไปแล้วได้จากไปแล้วได้อะไรประมาณเนี้ยนะครับมันเป็นการที่เราเข้าไปสานต่อนู่นนี่นั่นเนี่ยเวลาวินาศมรณะเนี่ยมันต้องเคลียร์มันต้องปรับตัวมันต้องโอ้โหอะไรสารพัดนะครับมันจะเป็นลักษณะประมาณนี้ก็เป็นส่วนที่เราต้องระมัดระวังแต่ตรงนี้มันปลายๆแล้วนะวันที่29ถึงจะเข้ามานะครับเวลาดาวพระพุธนะครับเวลาตกภพมรณะให้ระวังเรื่องของเอกสารสัญญานะคำพูดคำจาอะไรต่างๆแต่ก็อยู่ประมาณปลายเดือนและประมาณช่วงวันที่29นะครับ ไอ้ช่วงที่ดาวนะครับดาวพระพุธเนี่ยตอนที่อยู่ตรงนี้นะ เราจะสังเกตได้ว่านะครับว่า ดาวเจ้าเรือนวินาศ ดาวเจ้าเรือนมรณะ นะฮะไปกุมกับดาวเจ้าเรือนลาภผลในภพของปัตตนินั่นหมายถึงว่าเราเองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะนะครับ เข้าไปเกี่ยวข้องเกี่ยวเรื่องของผลประโยชน์เกี่ยวข้องของรายได้นะแล้วมีเรื่องของการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น นะครับตรงนี้ต้องขอให้ระวังมากๆนะครับเพราะในเรือนปัตตานีมันแปลว่าคู่ค้าคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาเพศตรงข้ามศัตรู นะครับนะแต่ก็ไม่ต้องตกใจนะครับเพราะว่าชาวราศีตุลนี่จะพิเศษนิดนึงนะครับเพราะว่าดาวเนี่ยจะทั้งดีทั้งเสียมาพอๆกันเลยอย่างเช่นคำว่าภพมรณะก็คือตัวเราเองด้วยนะครับก็คือเราไม่ประมาทแล้วส่วนภพ วินาศเนี่ยยังแปลว่าความสำเร็จด้วยนะยังมีภพความสำเร็จอยู่ นั่นหมายความว่าถ้าเรามีสติเนี่ยความสำเร็จมีสูงอย่างที่ผมบอกนะด้วยดาวอังคารย้ายแล้วเนี่ย นะครับและเป็นอนุเกษตรสลับเรือนอยู่ช่วงหนึ่งนะกับดาวพุธนะครับนะปลายเนี่ยปลาย29ถึงจะ มีปัญหานิดหน่อยนะครับเอาล่ะ นะก็ถือว่าโดยภาพรวมแล้วเนี่ยนะครับถือว่าดีก็คือเดือนนี้ให้ระวังเกี่ยวเรื่องของเอกสารสัญญาหรือการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นนะครับผมเอาละนะก็พยายามจะไม่ให้เกินนะครับ 10-15 นาทีนะครับเดี๋ยวรอดูดาวพระจันทร์กันต่อนะครับก็จะเป็นในเรื่องของภพ การงานนะหรือกรรมะของเราเนี่ยแหละนะครับผมยังไงก็ถ้าถูกใจรบกวนกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะฮะกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่ เพื่อนนะครับ จะได้มองเห็นคลิปของเรานะครับเอาละผมเกตุ9 ฮินดูทารอทสวัสดีครับ